ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลีใต้ครับที่สนามอัลฟาเตสเตเดียมนะครับที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ในเกมนี้ทีมชาติไทยต้องโคจรมาพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับเริ่มการแข่งขันเป็นทางเกาหลีใต้ครับที่ครองบอลได้มากกว่าครับทำเกมลุกกดดันใส่ทีมชาติไทยนะครับจนทีมชาติไทยนั้นต้องถอยร่น ตั้งรับกันทั้งทีมนะครับแต่ก็ยังหาช่องเจาะนะครับเข้าไปยิงในนาทีที่ สิบสี่ ครับไทยก็ได้โอกาสทักทายจากทาบุลล่าครับตั้งป้อมซัดกลางประตูครับแต่บอลนั้นเหินข้ามคานออกไปนะครับ นาทีที่ สามสิบสอง ครับคิมมินบูก็มีโอกาสซัดในกรอบเขตโทษแต่บอลนั้นพุ่งเข้าไปติดธีรวุฒิผู้รักษาประตูทีมชาติไทยนะครับล้มตัวเซฟเอาไว้ได้นะครับแล้วก็แม้จะซ้ำดาบสองครับแต่ก็ยังเข้าซองของผู้รักษาประตูทีมชาติไทยนะครับนาทีที่ สามสิบเก้า ครับเกาหลีใต้ยังเจาะเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษนะครับก็ลองส่องไกลดูบ้างเมื่อบอลมาอยู่ที่คิมมินวูทางซ้ายตั้งป้อมยิงไกลทันทีบอลพุ่งเข้ากรอบแต่ไปตรงตัวธีรวุฒิทรวนสันครับประตูทัพช้างศึกของเราก็เข้าซองอีกทีนะครับนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสอง ก็ประสบความสำเร็จครับเมื่อทางคังฮยุนมุก ยกบอลในกรอบเขตโทษเข้าให้กับโซฮยุนเต็ดหลุดเข้าไปยิงง่ายๆครับผ่านมือธีรวุฒิจบครึ่งแรกครับทีมชาติเกาหลีใต้นำทีมชาติไทยไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับลงมาเล่นในครึ่งหลังกันต่อครับ รูปเกมนั้นยังเป็นของทีมชาติเกาหลีใต้ครับครองบอลได้มากกว่าในนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด ครับคังฮยุนจุนได้บอลชิ่งกับเพื่อนเข้าเขตโทษครับทางซ้ายพยายามเปิดเข้ากลางบอลไปแฉลบผู้เล่นไทยเปลี่ยนทางจะเข้าเสาแรกแต่ก็มีธีรวุฒิประตูทีมชาติไทยครับไม่เผลอล้มตัวรับมือนะครับนาทีที่ ห้าสิบเก้า ครับเป็นโอกาสของทีมชาติไทยบ้างครับเมื่อสงครามสมุทรน้ำผึ้งที่เพิ่งลงไปเป็นสำรองตัดบอลได้ทางกาบขวาครับลากจี้เข้ากลางและตัดสินใจซัดก่อนเข้าเขตโทษแต่บอลนั้นหลุดกรอบออกไปนะครับจากนั้นทีมชาติเกาหลีใต้ดูจะเพลาเกมลงไปนะครับทำให้การเปิดโอกาสให้ทีมชาติไทยนั้นครองบอลเปิดเกมลุกใส่บ้างครับแต่ก็ยังไม่สามารถเจาะหาในพื้นที่สุดท้ายได้นะครับนาทีที่ แปดสิบ ครับพงศกรตรีศาสตร์ได้เปิดบอลจากกราบซ้ายเข้าไปในเขตโทษไปเข้าหัวของณัชชาพรหมสมบูรณ์ครับได้โมงหลุดกรอบออกไปนะครับจากนั้นเข้าสู่ช่วงทดเจ็บ สี่ นาทีครับสองทีมทำอะไรกันไม่ได้อีกจบเกมการแข่งขันครับทีมชาติไทยแพ้ให้กับทีมชาติเกาหลีใต้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับโปรแกรมนัดถัดไปของทีมชาติไทยนะครับจะเล่นในรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด โดยจะเข้าไปพบกับทีมแพ้ระหว่างซาอุดิอาระเบียกับจอร์แดนนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้เวลา เที่ยงคืนนะครับ ตามเวลาประเทศไทยก็ตามลุ้นตามเชียร์ให้กำลังใจทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม เรากันต่อไปนะครับทำได้ดีนะครับ ก็สามารถสู้กับเกาหลีใต้แล้วก็ครับไม่เสียประตูเยอะนะครับ เป็นเกมที่เกมรับเราค่อนข้างที่จะเตรียมตัวมาดีนะครับ ซึ่งขาดตัวหลักไปเยอะพอสมควรนะครับสำหรับชุด ยู ยี่สิบสาม ของเราในชุดนี้ครับ ขาดตัวหลักไปก็เยอะนะครับ แบบไม่ full team นะครับ ก็สามารถทำผลงานได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ